ลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงปี 2566 ครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีการเดินดาวอยู่2ช่วงจังหวะนะครับในครึ่งปีแรกก็คือช่วงจังหวะมกรากุมภามีนาแล้วก็ไปเมษาพฤษภามิถุนายนนะแบ่งเป็นอย่างละ3เดือนนะครับซึ่งในจังหวะแรกๆเนี่ยมกรากุมภามีนาทางด้านของดาวมฤตยูนะครับยังคงโคจรอยู่ในเรือนของภพสหัชชะนะของดวงชะตาลัคนาราศีกุมอยู่ ทำให้ว่า ประเด็นที่1ก็คือว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อโรคโควิดนะครับเลือกเชื้อโรคเชื้อภัยอะไรต่างๆนะรวมถึงภัยอื่นๆด้วยนะที่จะมีเข้ามาถึงตัวลัคนาราศีกุมนะครับโดยอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มีความหมายไปในทางที่ว่าคือเราจะไปเหมือนเดินทางไปพบผู้คนนะเดินทางไปในที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้มีเกณฑ์ติดเชื้อโรคเชื้อภัยกลับมาจากส่วนนั้นได้นะถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าในส่วนนี้คือว่าถ้ามันจะติดเชื้อเกิดจากตัวเรานั้นเดินทางเข้าไปหากลุ่มเชื้อมันเองนะครับอารมณ์เป็นไปในลักษณะแบบนี้ทีนี้ในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูนะครับโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระราหูในภพสหัชชะเนี่ยนะครับถ้ามี คนรอบตัวคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องต่างๆนะครับมาให้ตัวชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ค้ำประกันช่วยเหลืออะไรต่างๆเกื้อหนุนอะไรต่างๆนะครับก็จะต้องดูให้ดีๆด้วยนะว่ามันจะเกินกำลัง ดวงชะตาของตัวเราไหมนะครับถ้าเรามีเพียงพอเราคิดว่าเราช่วยเหลือเขาไปแล้วเนี่ย หลายๆอย่างเราก็ยังคงแบบไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือได้นะแต่ถ้าว่าไปช่วยเหลืออะไรเขาแล้วเช่นไปค้ำประกันเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบนี้นะ บางครั้งเนี่ยอาจจะติดโทษติดภัยนะครับกลับเข้ามาให้กับ ชาวกลุ่มเองได้นั่นเองนะแล้วก็ในส่วนนี้นะมกรากุมภามีนาช่วงจังหวะ3เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับถ้ามีคนรอบตัวคนรอบข้างคนสนิทอะไรต่างๆมาชวนนะครับมาชวนลงทุนมาชวน เล่นอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้นชินนะครับมีความรู้ไม่เพียงพออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าให้ผลประโยชน์นะกำไรลงทุนนิดหน่อยเนี่ยนะให้ผลประโยชน์มากเหลือเกินนะถ้าเราไปร่วมลงทุนนะครับ ไปร่วมหุ้นกับเขาเนี่ยอาจจะเกิดโทษกลับเข้ามาได้เช่นกันนะเกิดโทษในลักษณะว่าเดี๋ยวต่อไปจะมี ปัญหาอะไรนะมีปัญหาถึงขั้นเกิดความวุ่นวายต้อง เข้าพบอะไรนะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลนะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของลัคนาราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะมกรากุมภาแล้วก็มีนาคมเนี่ยจะต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพลาดขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาติดตามนะให้กับชาวกุมคอยแก้ไขในระยะยาวๆไปเลยนะครับดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีกุมก็คือในส่วนของทั้งดาวพระเสาร์กับในส่วนของทั้งดาวพระราหูนะครับ ชาวกุมจะมีตัวดาวเจ้าเรือน2ตัวนะไม่ใช่มีตัวเดียวนะเพราะดาวเจ้าเรือนทั้ง2ตัวเนี่ยกำลังจะโคจรได้ตำแหน่งที่ดีทั้งสิ้นนะครับมาพูดถึงพระเสาร์กันบ้างนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนของตัวเรา อย่างพระเสาร์เนี่ยที่โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศนะนะครับก็ยังคงอยู่แบบนั้นอยู่นะมกราคมกุมภามีนาเดี๋ยวพอมีนาก็จะย้ายเรือนถูกไหมตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเลยก็คือ1มีนาคมเป็นต้นไปเลยนะครับการที่ช่วงจังหวะที่พระเสาร์ไปอยู่ในเรือนวินาศนะเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องเดินทางบ่อย ต้องไปทำงานอย่างเคยทำงานสมมติเกิดกรุงเทพเคยทำงานที่กรุงเทพอยู่แล้วสบายๆต้องมีการย้ายไปทำงานที่ไกลนะครับไกลตัวไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด นะหรือว่า เราเกิดที่ไหนก็ได้มันจะไปทำงานไกลๆเนี่ยมันจะมีความหมายทางของคำว่าไกลเกิดขึ้นนะครับอันนี้ส่วนที่1ก่อนนะ ดังนั้นเนี่ย3เดือนแรกเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสไปเดินทางไกลไปทำงานที่ไกลถือว่าดีไหมถือว่าดีนะแต่ถามว่าเหนื่อยมากไหมเหนื่อยมากไอ้ที่ไกลๆเหนื่อยมากบางคนแบบไปสร้างบ้านไงนะทำบ้านจัดสรรไปสร้างบ้านต่างจังหวัดเลยเคยทำจังหวัดนึงนะต้องไปทำไกลๆต่างจังหวัดถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแต่ถามว่ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้นมาในดวงชะตาไหมก็ถือว่ามีความมั่นคงกลับเข้ามาให้กับดวงชะตานั่นเองนะแต่ว่าในจังหวะแบบนี้ถ้าใครสมมติว่ามันมีกลุ่มแบบว่าทำงานอยู่ ที่เดิมนะมันก็จะกลายเป็นว่าเหนื่อยมากหน่อยเหนื่อยมากเป็นพิเศษบางทีผลงานต่างๆที่เราสร้างที่เราทำไว้เนี่ย มันยังไม่ได้โดดเด่นขึ้นมามันยังไม่ได้เป็นที่ประจักษ์นะครับให้ใครเห็นว่ามันสำเร็จจริงนะแต่เป็นการที่ทำไปแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะ3เดือนแรกเดี๋ยวทนๆหน่อยนะเดี๋ยวอารมณ์แบบว่า งานที่เราทำที่มันยังโชว์มาไม่เด่นอย่างเงี้ยนะครับมันจะกลับมาเด่นขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวพระตัวดาวพระเสาร์เนี่ยจะย้ายเรือนกลับมาทับลักดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมนะครับนั่นแสดงว่าไอ้ผลงานเก่าๆอ่ะที่เราเคยทำเอาไว้แล้วเนี่ยอย่างบางคนไปสร้างที่ไกลๆอย่างเงี้ยนะมันก็เสร็จแล้วไงบางคนไปเพาะปลูกอ่ะ ไปเพาะปลูกในที่ดินต่างจังหวัดไปที่ดินไกลๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็เริ่ม ออกผลผลิตกลับมาให้ได้เก็บเกี่ยวกลับมาให้ได้โชว์ผู้โชว์คนและญาติพี่น้องที่เคยดูถูกเราเอาไว้คนรอบข้างที่เคยดูถูกเราไว้เนี่ยนะ มันก็จะเริ่มเปิดตัวออกมาแล้วว่าเอ้ยผลงานที่เราซุ่มทำอ่ะนะผลงานที่เราเพาะปลูกเอาไว้ไงผลงานที่เราสร้างเอาไว้อะไรเงี้ยครับอารมณ์หลายๆอย่างแบบนี้นะมันเริ่มเห็นผลมันเริ่มมีความประจักษ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วบางงานบางอาชีพนะครับ เป็นงานที่จะต้องแบบแอบทำอ่ะนะไอแอบทำนี่คืออะไรแบบอย่างสมมติคนที่เกิดราศีกุมมีงานประจำดีอยู่แล้วเนี่ยไปสร้างอาชีพเสริมมาอีกตัวหนึ่งแต่บอกใครไม่ได้นะบางทีบริษัทรู้เขาจะแอบโกรธเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเข้าสู่ช่วงหลังเดือนมีนาคมไปแล้วเนี่ยนะครับผลงานตัวนั้นมันโดดเด่นแล้วนะบางคนเนี่ยจะไปจับว่าไอ้ตัวผลงานที่เราเป็นงานพิเศษที่เราทำเอาไว้เนี่ยกลับกลายมาเป็น งานจริงจังแล้วนะเป็นงานหลักของเราแทนได้นะครับเขาเรียกว่ารายได้ต่างๆมันก็จะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นนะครับพอพูดถึงเรื่องรายได้นะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับมีดาวพระพฤหัสยืนเป็นเกษตรบดีในเรื่องภพกระดุมพระการเงินถูกไหมหลายคนบอกว่าโอ้โหฉันต้องรวยแน่พระรหัสเข้ามาเป็นกระดุมพระฉันต้องรวยแน่นอนนะถามว่ามันรวยอย่างนั้นจริงๆไหมก็ต้องตอบว่าในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตนะมีความร่ำรวยเกิดขึ้นในหลายๆบุคคลอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ในประเด็นของความจริงเนี่ยมันยังจริงไม่หมดไงเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เงินที่มาจับที่เราเอามาใช้เนี่ยนะบางครั้งเนี่ยมันจะต้องเอามาจากเงินเก็บแล้วอะนะเราอย่างสมมุติเราเก็บเงิน เอาไว้แบบมหาศาลแล้วกันนะสมมุติเก็บเงินไว้มหาศาล พอมาถึงช่วงจังหวะที่พระรหัสไปยืนเป็นเกษตรแบบเนี้ย แทนที่จะได้เงินจากการทำงานการสร้างรายได้นะกลับกลายเป็นว่าเงินที่เอามาใช้เนี่ยเป็นเงินเก็บเรานั่นแหละนะหมุนมาใช้ในส่วนหนึ่งไงเพราะว่าบางทีเราจะต้องไปข้องเกี่ยวในเรื่องของการปรับปรุงสถานที่นะสถานที่รอบบ้านสถานที่รอบๆตัวเราจะต้องเอาเงินเก็บมาใช้ในการแบบไปช่วยเหลือคนอื่นเขาช่วยเหลือพี่น้องนะช่วยเหลือเพื่อนๆฝูงวงสังคมบางทีเนี่ยเราอยู่บ้านเราเฉยๆมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะแต่พอเราไปเจอคนคุยกันไปคุยกันมาอ้าวคุณมีปัญหาส่วนนั้นส่วนนี้ชาวกรุงเป็นยังไงล่ะนะครับก็ยื่นมือเขาช่วยพอยื่นมือเขาช่วยปุ๊บก็จะกลายเป็นว่ามีความเดือดร้อนบ้างนะในบางประเด็นนั้นกลับเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะ3เดือนแรกมกราคมกุมภาพันธ์และก็มีนาคมอารมณ์ในการที่ดึงเงินเก็บตัวเองมาใช้นะครับยังคงมีอยู่นะแต่รายได้มันก็เข้ามาแหละแต่มันก็จะต้องดึงเงินเก็บตัวเองมาใช้ในส่วนหนึ่งพอหลังจากเดือน มีนาคมเป็นต้นไปคือเข้าสู่ช่วงเมษายนนะครับช่วงเมษายนคือพอหลังพระพฤหัสย้ายก่อนย้ายประมาณ19เมษายนเนี่ยนะครับไอ้เงินเก็บอะไรต่างๆนะครับของชาวราศีกุมที่ถูกดึงมาใช้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า มันดีขึ้นไม่ต้องดึงเอาออกมาใช้นะเพื่อตัวเองแล้วนะบางทีไอ้งานที่มันสร้างที่มันทำเอาไว้เนี่ยนะครับมันก็สำเร็จแล้วงานโดย ไม่ต้องไปดึงเงินมาอย่างเพาะปลูกเนี่ยบางทีมันเพาะปลูกเพียงพอแล้วต้นกล้าอะไรต่างๆมันเริ่มแข็งแรงนะมันเริ่มแข็งแรงเติบโตได้ดีเตรียมพร้อมที่จะมาเป็นเม็ดเงินเตรียมพร้อมที่จะมาเป็นผลผลิตดีๆให้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยไม่ต้องเอาเงินเก็บเราไปเติมนะหรือว่าลงโครงการงานก่อสร้างอะไรต่างๆที่เราทำไว้มันเริ่มสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องเอาเงินเก็บเอาออกไปใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยก็ถือว่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะดียิ่งขึ้นไปนะครับคือว่ามันหยุดในการเอาเงินเก็บมาใช้หารายได้ใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้แหละนะครับแล้วก็ราศีกุมเนี่ยเป็นในลัคนาราศีที่มองสิ่งรอบๆข้างเนี่ยสามารถหาสิ่งรอบๆข้างมาเป็นธุรกิจมาเป็นผลประโยชน์มาสร้างกำไรให้กับตัวเองได้ดีดังนั้นเนี่ยนะครับในปี 2566 ดาวกลุ่มที่ของการที่เราไปเข้าสังคมเนี่ยครับ มันก็จะทำก่อเกิดรายได้นะกลับเข้ากับให้กับชาวลัคนาราศีกุมด้วย อย่างที่ตอนต้นคลิปเนี่ยนะครับที่บอกไปว่าถ้าไปเข้าสังคมจะเจอเชื้อภัยเชื้อโรคโควิดใช่ไหมเนี่ยอันนั้นคือใช่นะครับแต่มันมาควบคู่กันกับว่าเหมือนเสี่ยงอ่ะเสี่ยงที่ไปเจอคนนู้นคนนี้มันจะต้องติดเชื้อกลับเข้ามาแต่ว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะหาเงินหาทองหาทรัพย์นะครับกลับเข้ามาให้กับตัวชะตาของชาวลัคนาราศีกุมได้นั่นเองนะครับ เรื่องของภาวะ การที่จะต้องไปช่วยคนอื่นเขามันก็ยังคงมีอยู่ไงนะเพราะบางทีเนี่ยคนรอบตัวก็ยังแบบ หลายๆอย่างยังต้องพึ่งพาเราอะนะแต่บางครั้งเนี่ย พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ติดนู่นติดนี่ติดขัดหลายๆอย่างนะครับก็ต้องมาปรึกษาเราพอมาปรึกษาเราปุ๊บนะเดี๋ยวเราก็ใจอ่อนนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นในส่วนของความเมตตาพอประมาณนะเพราะบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นกรรมของเขานั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีกุมที่ในจังหวะที่ พระเสาร์นะพระเสาร์โคจรมาทับลัคดวงชะตาเนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วง มีนาคมเป็นต้นไปนะตั้งแต่ช่วงมีนาคมเป็นต้นไป ลัคนาราศีกุมนะครับก็จะ พบเจอบางเรื่องนะครับก็คือในเรื่องของงานหนักๆงานเหนื่อยๆงานลุยๆนะมันจะมีคำว่างานหนักๆงานเหนื่อยๆงานลุยๆเกิดขึ้นคราวนี้แหละนะครับไม่จำเป็นต้องไป อยู่ไปหามันเองตอนแรกบอกว่าไปทำงานที่ไกลใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องแล้วนะอันนี้คือทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับงานมันก็จะหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าว่ามีข้อดีไงนะครับอย่างกลุ่มขายเป็นนายหน้านะครับกลุ่มที่เป็นนายหน้าติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ งานนำเข้างานส่งออกอะไรเงี้ยนะครับงานที่เคยอยู่เบื้องหลังนะครับกลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยดีขึ้นนะดีขึ้นในทุกๆประเด็นในทุกๆเรื่องเลยนะครับแต่ในเรื่องของสุขภาพมันจะสวนทางกันนะครับงานหนักขึ้นงานดีขึ้นงานโดดเด่นขึ้นสุขภาพเสื่อมถอยหน่อยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นลัคนาราศีกุมก็คอยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะในปี 2566 ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงนับเงินนะบอกไว้ก่อนเพราะกุมยังคงดีต่อเนื่องนะครับแต่สุขภาพสวนทางครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อำนวยอวยพรอวยชัยให้ทุกๆลัคนาราศี ประสบความร่ำรวยสำเร็จในทุกๆอย่างที่ปรารถนาตลอดปี 2566 นี้เทอญ